หายไวๆนะป้า จะได้ทันมางานรับปริญญาแบงค์
เป็นไข้เลือดออกได้ยังไง ก็ป้องกันแล้วนี่
ฝนตกยุงเยอะ ผักกะเพราอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่อร่อยเหรอ
เปล่าก็ไม่ได้บอกว่าไม่อร่อย
เออ อร่อยสิ อ้าว
ดูนี่ขาดหมดแล้วเนี่ย
เอออ่ะแปะแปะไป อ่ะ ข้างล่างนั่นอีกนะแบงค์นะดูดีๆดูให้ครบเนาะรูนั่นอีกอะ
ไข้เลือดออก คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าไปติดมาจากไหน แต่ยิ่งคุณไม่รู้ คุณยิ่งต้องป้องกัน รีบป้องกันตัวคุณเองและคนที่คุณรักจากไข้เลือดออกไปพร้อมกับวินนะครับ